เทศบาลเมืองตาคลีโดยศูนย์บริการสาธารณสุขกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองตาคลี ได้จัดให้มีการตรวจดวงตาผู้ป่วยหลังทำการผ่าตัดโรคต้อกระจก โดยการผ่าตัดใส่เลนส์แก้วตาเทียม เพื่อทำการตรวจดวงตาหลังการผ่าตัดพร้อมให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพดวงตาหลังการผ่าตัดโรคต้อกระจกและดูแลและปฏิบัติตนเองในการใช้เลนส์แก้วตาเทียม จากจักษุแพทย์ จากค่ายธนรัตน์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยนายแพทย์โสรัตน์พลชัยจากโรงพยาบาลค่ายธนรัตน์ ซึ่งมีผู้ป่วยเข้ารับการตรวจในครั้งนี้จำนวน 30 กว่าราย เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2555 เวลา 9 นาฬิกาเทศบาลเมืองตาคลีโดยศูนย์บริการสาธารณสุขกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองตาคลีโดยการนำของนางเพลินพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลีร่วมกับจักษุแพทย์จากโรงพยาบาลค่ายธนรัตน์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้ร่วมกันจัดให้มีการตรวจดวงตาผู้ป่วยหลังการทำการผ่าตัดโรคต้อกระจก โดยการผ่าตัดใส่เลนส์แก้วตาเทียมตามโครงการคัดกรองโรคต้อกระจกและผู้มีปัญหาทางด้านสายตาแก่ประชาชนในเขตเทศบาลครั้งนี้เป็นการตรวจผู้ป่วยหลังการผ่าตัด พร้อมทั้งให้ความรู้ในการดูแลตนเองหลังการผ่าตัดใส่เลนส์แก้วตาเทียม ส่วนวัตถุประสงค์ของโครงการดังกล่าวก็เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถดำรงชีวิตและทำกิจกรรมต่างๆที่บ้านได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งในวันนี้เป็นรุ่นที่ 2 การตรวจ เป็นการตรวจหลังการผ่าตัดครบ 1 เดือน และหากพบว่าบุคคลใดมีอาการผิดปกติก็จะทำการรักษาให้ทันที การตรวจในครั้งนี้มีผู้ป่วยหลังการผ่าตัดเข้ารับการตรวจจำนวน 30 กว่ารายและได้รับความอนุเคราะห์ในด้านสถานที่ในการตรวจในครั้งนี้จากโรงพยาบาลตาคลี